อากิระ ยอดคุณหมอนักวินิจฉัยโรค ถ้ามีหมอคนเดียวที่สามารถตรวจโรคได้ทุกอย่างก็คงจะเป็นเรื่องดีใช่ไหมครับ แต่หากในมุมกลับกันหมอคนนั้นต้องเหนื่อยขนาดไหนกันนะ ที่จะต้องรับมือกับคนไข้จำนวนมหาศาล เรื่องราวของนางเอกที่เป็นหมอจบใหม่ แต่ด้วยจำนวนของหมอที่ไม่เพียงพอทำให้เธอต้องรับมือกับการตรวจคนไข้ที่ไม่ตรงกับสาขาที่เรียนมาทำให้รู้สึกว่าตัวเองยังวินิจฉัยโรคยังไม่ดีพอ ไปไม่ลึกถึงอาการป่วยที่แท้จริง แต่ด้วยความบังเอิญมีพระเอกที่เป็นหมอเหมือนกันย้ายมาที่โรงพยาบาลพอดีทำให้ความรู้สึกต่อการเป็นหมอของเธอเปลี่ยนไปตลอดกาลนี่คือการ์ตูนที่ไม่ได้เปลี่ยนแค่มุมมองของตัวละครเท่านั้น แต่ยังเปลี่ยนมุมมองของเราไปด้วย เพราะเรื่องนี้ใช้ไอเดียของพระเอกที่เป็นหมอตรวจโรคทั่วไปได้ดีมากถึงแม้จะเป็นโรคทั่วไปที่เราไม่ได้ว้าวกับไอเดียตอนที่เห็นครั้งแรก แต่เรื่องนี้กลับเล่าว่าการตรวจโรคทั่วไปนั้นไม่ใช่แค่การตรวจว่าคนไข้ป่วยเป็นอะไร แต่ถามไปถึงประวัติการใช้ชีวิตและเหตุการณ์อะไรก่อนหน้าที่ทำให้ป่วย ก็ไม่แปลกใช่ไหมครับ ไม่ว่าหมอที่ไหนก็ถามแบบนี้ทั้งนั้น แต่ตัวละครหมอในเรื่องนี้ถามไปถึงชีวิตคุณว่าคุณแบกรับอะไรอยู่ เหนื่อยไหมกับการใช้ชีวิตทุกวันนี้ คุณเล่าให้ฟังได้นะ อาจจะเป็นสิ่งเล็กๆ แต่หากมันช่วยทำให้คุณสบายใจได้ก็ยินดีรับฟัง คือผมรู้แหละว่ามันเป็นหนังสือการ์ตูน หมอในโลกจริงอาจจะไม่มีเวลามาฟัง คนไข้เยอะขนาดนี้ แค่ตรวจก็ไม่ทันแล้ว ซึ่งผมเข้าใจในมุมหมอนะ แต่หากมองในอีกมุมไม่ต้องเป็นหมอก็ได้ คุณเป็นอาชีพอะไรก็ได้ หรือเป็นใครก็ได้ การที่มีใครมารับฟังความทุกข์ของเรา คงช่วยให้เราสบายใจขึ้น และหากเราเป็นฝ่ายที่รับฟังความทุกข์แบ่งเบาความเศร้าให้คนอื่นบ้างก็คงจะดี แค่เรื่องนี้ใช้ไอเดียเล่าผ่านการเป็นหมอ เพราะเห็นภาพชัดเจนและเข้าใจง่ายสิ่งที่ต้องชมอย่างแรกเลยคือ ตัวประกอบแต่ละตอนไม่ใช่ตัวประกอบผ่านๆแต่พวกเขามีความเจ็บปวดที่มากกว่าอาการป่วย พวกเขาต้องรับผิดชอบคนอื่นในครอบครัวด้วย บางคนเป็นเสาหลัก บางคนต้องทำงานหนักเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น หรือบางคนเป็นแม่ที่ต้องเลี้ยงลูกเพียงลำพัง ด้วยความรับผิดชอบพวกนี้คงไม่มีใครอยากป่วย สิ่งพวกนี้ช่วยทำให้เราเข้าใจหัวใจของพวกเขามากขึ้น บางทีใจที่เจ็บปวดใจที่เหนื่อยล้า อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่นำมาซึ่งอาการป่วยก็ได้ แน่นอนว่าการรับฟังอาจจะไม่สามารถรักษาโรคได้ แต่การเข้าใจคนไข้ว่าแบกรับอะไรอยู่ ก็คงช่วยให้เขาสบายใจขึ้นได้นิดหน่อยก็ยังดี ผมชอบตอนที่คนไข้หายดีและครอบครัวมารับ ทุกคนยิ้มแย้มและเดินกลับบ้านด้วยกัน นี่คือจังหวะการเล่าที่ดีและอบอุ่นหัวใจมาก และเรื่องนี้ได้เปิดโลกให้ความรู้ด้วยครับ ไม่ใช่คำพูดที่สวยหรูหรือชื่นชมแบบผ่านๆ แบบว่าเออเรื่องนี้ได้ความรู้ด้วยนะครับผม มันไม่ใช่แบบนั้น แต่คือความรู้ที่เป็นความรู้แบบจริงจังเลย มีคำอธิบายประกอบในทุกการกระทำถึงแม้ว่าเราจะไม่เข้าใจทั้งหมด แต่การที่เราได้รู้สิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อน นั่นก็เป็นเรื่องดีเสมอ สุดท้ายคุณไม่ต้องอยากเป็นหมอหรือไม่ถนัดการ์ตูนแนวหมอ คุณก็สนุกกับเรื่องนี้ได้ การ์ตูนเรื่องนี้สามารถเปลี่ยนมุมมองให้เราได้จริง ๆ ผมไม่ได้พูดผ่านๆหรืออวยไปงั้นๆ หลังจากอ่านเรื่องนี้จบ ผมมั่นใจว่าหัวใจของคุณจะเปิดประตูขึ้นอีกบาน เป็นประตูที่รับฟังคนอื่นมากขึ้น